ก็แวะปั๊มนะครับผม อาบน้ำให้พ่อใหญ่นะครับถึงไหนแล้วครับนี่พ่อไม้พ่อไม้ถึงไหนแล้ว
ครับโอ้ ตอนนี้จะขึ้นเขาภักดีจุมพลแล้วครับเหลืออีกประมาณสามสิบกิโล
อ๋อใกล้จะขึ้นเขาแล้วนะครับ
ครับช้างร้อนครับช้างร้อน
พอดีมีน้ำไหลแรงมากเลย
ช้างร้อนแวะปั๊มหน่อยครับ พ่อใหญ่ร้อนครับ เนาะ
ร้อนพ่อใหญ่ร้อน
ว่ามามาพร้อมกันครับถึงเวลาไปไปไม่รู้ไปใครไปมันเลยไม่รู้ถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว
เป็นหย่อมๆครับกระจัดกระจายไปอย่างนี้ควานเลนนะครับควายทองคำควานเลนครับลงเลนครับ อาบน้ำเหมือนกันนะครับ พายงามยังมาไม่ถึงนะครับอยู่ข้างหลัง วัยรุ่นเข้าปั๊มบ่อยครับกินขนมบ่อยวัยรุ่น
ไปรู้ถึงไหนแล้วไม่รู้นี่
อยู่ข้างหลังแต่ไม่รู้ถึงไหนอยู่ข้างหลัง
ฮะ
อยู่ข้างหลังเรา
มาแล้วบอก
ยังไม่ถึงแต่อยู่ข้างหลังอยู่ติดไฟแดง
เออไปก่อนแล้ว
ไปตอนไหน
เขาว่าเขาไปก่อนเราแล้ว
ไปตอนเราเข้าปั๊มแบบว่างั้น
ไม่รู้แล้วไปก่อนเราตอนเราจอด
ตอนอยู่ชัยภูมิตามหลังอยู่ดิ ที่จอดตรงไฟแดงน่ะนะ กับบ้านผู้ชายน่ะ ช้ำๆครับอาบน้ำช้ำๆเลย ก็พัก อาบน้ำนะครับผมแวะปั๊ม แดดออกช่วงแดดออกกำลังพอดีก็เลย เข้าปั๊มครับอาบน้ำให้พ่อใหญ่ก่อนนะครับผม คลายร้อนนะครับกินน้ำ
โอ้ย เอารุ่น เอาละ ปิดใจดิ เลยเลยเลย เอา เลยเลย ไม่ต้องมาแล้วเด้อ ไม่ต้องมาแล้วเด้อ ครับ
พระดิ เออเอามา ครับสวัสดีครับสวัสดี
เงียบวาย
ครับผม กำลังลงครับพ่อใหญ่ถึงแล้วนะครับ คอมเล่นดิ
คอมเล่น
เออ
คอมเล่น
เอาช่วยถือพี่
ครับผม เอาตัวนี้ เอออันนี้จับข้างล่างนี่จับข้างล่างเออ นี่เนี่ยมันจะไปโดนผมจับตรงนี้
ถอยมาได้บ่วะนี่
ได้ได้ได้
เออเออ เออจับตรงนั้นแหละโอเค อืมไม่รู้เนาะ
เข้ามานี่ครับ
ต้องมีคนต้องมีคนบอกไป ครับผมเขาก็มาตามทางนี้ ครับผม สาวตลาดถึงก่อนครับผม
พี่จะได้ไปดูทางด้วยพอดีแหละ เพราะว่าวันงานวันไปได้ออกงุ่นง่ายดีไปเจอสี่แยกเลยพี่
งั้นงั้นพาพาเขาไปก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวพาไป
แต่ต้องแซงคนในฮะแซงบะบึ้ง
ตอนนี้กำลังลงแล้วนะครับ นี่
ครับผม
นี่นะครับ
เฮ็ดจะได้รถไฟมันจะถอยลงมานี่ได้มันลงมาได้
คนขี่ช้างนะครับกำลังลงนะครับ นี่นะครับ ปางช้างครับ
พ่อใหญ่คะพ่อใหญ่มาเพชรบูรณ์แล้ว
อืม
ครับสวัสดีครับผม
นี่นะครับ
เนี่ยถ่ายเจ้าภาพเนาะเนี่ย เจ้าภาพ
ช้างสามสิบสองเชือกนะครับมาลงที่วัดพระแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับอันนี้เจ้าภาพนะครับมารับพ่อใหญ่ วัดพระแก้วนะครับใช่ไหมวัดพระแก้วบอก
ครับจังหวัดเพชรบูรณ์ในเมืองครับ
วัดพระแก้วนะครับวัดพระแก้ว
เบอร์บรรทัดเลยเท่า
นี่ครับคนขี่ช้างอยู่ข้างบนครับ
เบอร์บรรทัดเลย
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับวัดพระแก้ว
ก่อนนะครับ
นี่ครับอีกตัวนึง นะครับอีกตัวนึง กำลังไปทางหลังนะครับหลังวัดครับ นี่ครับคนจ้างวานมานะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่ครับ
มันมีอีกประตูเข้าทางหนึ่งเนาะแต่ว่าไม่รู้เขามามาตาม
ใช่ครับ
จี พี เอส นะครับก็เลย
ผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้นัดกัน
อืม
ไม่ได้ให้ป้าเขาบอกให้
อ่า
นี่นะครับ
เข้าทาง
เอาถ่ายหรือยังถ่ายเยอะๆเลย เอา
นี่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ที่นาเฉลียงครับมาพักอยู่ที่วัดเราวัดพระแก้วครับ
ครับตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม วัดพระแก้วนะครับตำบลในเมืองนะครับ อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อใหญ่ ขอบคุณ พี่น้องควานช้างบ้านทลาดนะครับมาถึงก่อนนะครับแต่ก็จอง อที่ผูกช้างให้พ่อใหญ่นะครับ แล้วก็ น้องๆนะครับผม นี่นะครับ บารมี ลูกชายพ่อใหญ่นะครับขึ้นรถมาไกลเลยนะครับนี่ออกงาน อ่า อ่า ลูกชายพลายงามนะครับ ลูกชายพลายงาม เอาทีมงานยืนเรียงแถวกันนะครับอ่าถ่ายรูปหน่อย นี่นะครับผม อ่าพรุ่งนี้ต้องลุยเต็มที่นะครับ งานใหญ่เนาะ
ครับ
อ่าโอเคโอเคครับผม อ่า บรรยากาศครับช้างมาถึงช่วง เย็นๆมืดๆนะครับฟ้าครึ้มๆนะครับฝนตก นะครับผม อ่าผู้คนก็แห่กันมาดูช้างนะครับผม บางเชือกก็ยังไม่ได้ลงจากรถก็มีนะครับ หลวงพ่อท่านใจดีมากครับ
สีตับไทยได้ดูมันตัวใหญ่เด้ แล้วเงาบ่เงาเด้ก็สิ
แม่นบ่
อันนั้นครับ
ว่าเอามาแต่เห็นมันคือเงา
ในรูปในรูปใหญ่กว่านี้บ่
อ๋อหลวงตา ตอนหลวงตาเห็นตอน
ว่านี่บอล
หลายปีแล้วมั้ง
ว้าหลายปีเลยก็เบิ่งอยู่
ว่านี่บอที่ ได้หลายโต เลยอ่ะ
bye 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 กล้อง โบกมือให้กล้อง
บ๊ายบายจ้า
ยังมาบ่เบิดก็มีเลย
โบกมือให้กล้องพบพลอยค่ะ
เขาเบิ่งอยู่ตลอด
ฝนตกแห้งบ่ครับหลวงตา
โอ้ยแห้งเมื่อสองวัน
จากจากเลยเหรอป่าหัวตมโลมเลย
จังว่าโอ้ยมาจะมันใส่ถือคักจะนอสนอก
เดี๋ยวให้เขาเข้าตรงนี้
โอ้ บารมีสร้างเอาฝนมาลง
อ่าเอาฝนมานำพร้อม
ครับ
สัตว์ใหญ่สั่งใหญ่สัตว์
มึงเอารถ
ไม่ครับผม
สัตว์คู่บารมีเพิ่น
มึงหักรถมึงแน่จริงมึงหักต้นต้นสารลงรถ
เอาเลย
บางเชือกก็ผูกแล้วครับบางเชือกก็ยังไม่ได้ผูกนะครับผม
หักเลย เอ๊ะที่มาทุกปีหมดเนี่ย ปลูกกล้วยไว้ให้สร้างวะ เออทำโครงการปลูกกล้วยไว้ให้ช้างที่ เนี่ยรอในพื้นที่โล่งๆเลยปลูกไว้เลยช้างมาก็ได้กินพอดี ช้างลงสวน
ตอนนี้พี่น้องควานช้างหาที่ผูกช้างกันนะครับ
เออนี่บอกพระอาจารย์หน่อยว่าปลูกมามาปีหน้า
ครับผม
มาทุกปีก็มาให้
ปีหน้า
ครับ
เพิ่นปลูกปลูกกล้วยไว้ให้ปลูก
เราสิมาบ่ล่ะ
น่าจะอยู่ของหนุ่มเสกนะครับ
ไว้เลยเต็มเต็มลานเลย
ครับผม
มาก็ได้ลงกันกินกันเลยสนุกสนานกันเลย
อ่าขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับวันนี้ ก็ได้เตรียมเครื่องไหว้ ประกำช้างมาให้นะครับผม อ่า ตอนนี้พี่น้องควานช้างก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเก็บ เตรียมขึ้นรถไว้นะครับเพื่อที่จะไหว้ บวงสรวงนะครับ พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าบวงสรวง อ่าเส้นไหว้บอกกล่าว ครูประกำช้างนะครับ ให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ช้างทั้งสามสิบสองเชือกนะครับ งานวันพรุ่งนี้นะครับผม ให้ราบรื่นไปด้วยดี อ่าไม่ให้มีติดขัดใดๆนะครับผมขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างมากนะครับผม อ่า โอเคครับ